โช๊คโปรเฟนเดอร์ใส่รถเกง๋งเป็นตัวสตาร์หน้าตาดูดีเนะี่ยใหญ่โตเนะี่ยทำเป็นเล่นไปนี่นะโมโควิดจงหายไปสวัสดีครับพบก,กับโน้ต JS r a s i n g w h e e l ครับผมวันนี้ครับผมมีโปรดักต์ใหม่ครับโชค Pro เฟนเดอร์ ใส่รถเกง๋งโอ้โหงงกันสิงงกันส,งงสิเพื่อนเพื่อนงงแล้วเพื่อนเพื่อนงงแล้วปกติเราจะเห็นโชค๊คโปรเฟนเดอร์ทำใส่แต่รถพวกกระบะรถ p p v รถตู้นะครับวันนี้ครับโปรเฟนเดอร์ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ครับโชค๊คสตาร์ทใส่รถเกง๋งซิตี้แฮชแบก็กแบบนี้ครับซึ่งโงคอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมๆกันผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเอาตัวโชคหน้าก่อนนะฮะโชคหน้าเป็นตัวสตาร์ท ปรับเกลียวนะครับเป็นระบบโมโนทูบเนี่ยผมจะแยกล่างให้ดูเลยวันนี้แบบมาแบบสดๆเลยนะฮะนี่โอ้โหหน้าตาดูดีเนะี่ยตอนนี้โปรดักต์ใส่อะไรไมาอาจารย์มีนม้มีสอ,องสองรุ่นก็คือเป็นยอ o s สยาร์อ่าตัว13ตัวแล้วก็มีแจ๊ส T D T K แล้วก็ซิตี้ซิตอ่าแจ๊สจีดิแจ๊สจีอีจีเคซิต e ี V ออสนะครับ13บวกอ่านะครับนี่เฮ้ยต้นใหญ่มากเลยเนะี่ยเอาจริงๆต้นรู้สึกว่ามันจะใหญ่มากเลยนะลูกสูบค่อนข้างจะตามสไตล์โปรเฟนเดอร์ลูกสูบใหญ่อยู่แล้วนะครับโชฟเป็นระบบโมโนทูบนะครับสามารถเปิดซ่อมได้นี่จะสามารถเปิดซ่อมได้ตรงนี้นะครับกล้องซูมเห็นไหมอ่าเปิดซ่อมได้เห็นไหมครับอ่าแล้วก็เป็นปรับสูงต่ำสไลด์ก็บอกด้วยให้ดูดีนะโรดั๊ก ดูดีเลยนะครับดูแข็งแรงตามสไตล์โฟรเฟนเดอร์ ender, มาตรฐานคนไทยครับนะฮะตัวนี้นะฮะในชกหน้านะครับสปริงหน้าเป็นแบบไหน,นดูสปริงดูสปริงสปริงหน้านี่สปริงหน้าใช่ไหม้เป็นสปริงแบบโอ,อ่งโอ่งแล้วโปรกด้วยาองแล้วโปรแกสีด้วย,ววยสปริงแบบโอ่งดีไงสังเกตรถสแตนดาร์ดโรงงานสปริงเขาจะเป็นแบบโอ่โงเพราะว่าเน้นความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่ทั้งในความเร็วต่ําและความเร็วสูงวิ่งในหมู่บ้านนุ่มนวลแน่นอน นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ลองฟิลลิ่งแต่ผมดูจากสรีระาสปริงแล้วมันต้องนุ่มแน่นอนนะครับที่สำคัญสปริงมันยาวด้วยเนะีย่ยนะครับนุ่มด้วยนะฮะชกหลังโอ้โชกหลังใหญ่โตเนี่ยทำเป็นเล่นไปนี่ให้ตกล้องดูชกหลังครับดูความบึกบึนครับนะครับ,นะรบขึ้นชื่อว่าโปรเฟนเดอร์แล้วนะครับความแข็งแรงต้องมาดับต้นต,นตนความทนทานต้องมาดับต้นตน,นะครับ นี่ครับชกหลังก็ใหญ่นะครับใหญ่นะอันนี้เป็นโปรดักตของซิตี้นะเดี๋ยวผมจะใส่รถผมนะฮะเป็นปักสไลด์ก็บอกเหมือนกันนะครับเกลียวเกลียวค่อนข้างจะดูดีนะโอเคนะแข็งแรงนะครับในชกหลังก็เป็นโมโนทุบเช่นเดียวกันปรับค่าความเหนื่อย16ระดับนะครับ16ระดับสปริงหลังเฮ้ยสปริงสปริงสปริงหลังมันยาวันเนี่ยสปริงหลังยาวครับแต่ค่าเคไม่เยอะนะฮะค่าเคไม่เยอะซึ่งทางทางโรงงานยังไม่ได้แจ้ง ถ้าเคมานะครับนะแต่จากที่ดูน่าจะต้องมามีประมาณ3ามเสาถึงี่เคโดยประมาณนะเพราะว่าดูจากไดมิตเตอร์ของของสปริงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองใส่รพร้อมๆกันนะครับดูตัวถ้วยสตัดหน่อยอ่าตัวถ้วยสตัดก็จะเหมือนโชคแบรนด์ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าเกลียวเหมือนเขาเกลียวเขาจะค่อนข้างจะใหญ่กว่านะนี่เกลียวเขาค่อนข้างจะหนาใหญ่นะครับเพราะว่าคือกลิ่นอายของของการดีไซน์นะครับ เขาเน้นความทนทานเพราะว่าเขาทําในโช๊คลถกระบะรถ PPV ีอยู่แล้วนะครับเขาก็ได้ความทนทานมาใส่ในรถรถเก๋งแบบนี้นะครับโอเคนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะลองใส่ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปขับนะครับแล้วใส่เสร็จนะครับเดี๋ยวให้ดูทรงนะครับให้ดูทรงว่ามันจะได้แบบนี้ไหมว่าจะเตี้ยสุดได้ประมาณไหนเพื่อนๆจะได้รู้พร้อมๆไปกับผมนั่นแหละนะครับผมโอเค ติดตามชมครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนโอเคไปมาครับเดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆกันครับกับโชคสตัดโปรเฟนเดอร์โมโรทูปปรับสิบหกระดับนะครับผมก็ ลองครั้งแรกไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยครับพอยังไม่ได้ลองไลเราเสร็จลงพื้นแตะบ้างไปเลยเลยความเร็วต่ำนุ่มแฮนุ่มแฮ๋ยวเราจะวิ่งเส้นคอนกรีตในหมู่บ้านเราจะไล่ความเร็วต่ำในหมู่บ้านยันความเร็วสูงยันศาสตร์โค้งนะครับไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เราปรับอยู่หน้าเบอร์สิบหลังเบอร์แปดหน้าสิบหลัง8นะครับใช้ได้ในความเร็วต่ํานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับความเร็วต่ําในถนนซอกซอยหมู่บ้านอย่างนี้คอนกรีตแย่ๆต้องหยอดเนินหน่อยครับเพราะรถผมเอาเตียเลยนะครับแล้วข้อดีของโชค๊คชุดนี้นะครับที่โรงงานเคลมไว้สามารถทำเป็นส่วนสูงรถสแตนดาดได้ ใครที่อยากเปลี่ยนโช้กตัดปรับเกี่ยวแต่ไม่อยากโหลดแต่อยากได้เปอร์ฟอร์แมนซ์ที่ดีขึ้นโปรเฟนเดอร์ทำให้ได้ช่วงเล้งในการปรับค่อนข้างจะเยอะนะครับในการปรับส่วนสูงรถนะสามารถเตี้ยแบบม m i t ได้เลยอะ่ะนะฮะอย่างเช่นรถผมเนี่ยเตี้ยนะบอกเลยว่าเตีย้ยพอเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูทรงรถว่ารถาผมเตี้ยแค่ไหนกับการขับขี่ประมาณางนน,นะครับผมถึงเลื้อยนะ่ะเจอเนอยผมถึงเลื้อย เล้เป็นงูเลยนีย่ความเร็วปานกลางหกสิบเจ็ดสิบใช้ได้อออันนี้แบบแบบสดสดเลยนะผมผมไม่อวยนะถ้าถ้าถ้าไหนไม่ดีผมก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมเป็นเป็นล้างค้านะครับผมต้องตรงไปตรงมานะครับ คนกีดเก็บดีฮะรถผมขอบ16ยาง195 50 15, 15เอ้ยนึ่งเก้าห้าห้ิพุป่ปีดบิสโตนายี่สิเก็บรอยต่อเฮ้ยดีฮะอารมณ์อารมณ์มนะครับอารมณ์เหมือนขับรถที่เป็นโช๊คระบบทวินทูบนี่ต้องพูดอย่างนี้อารมณ์เหมือนขับรถที่เป็นโชค๊คทวินทูบเลยความรู้สึกนี่ขนาดผมปรับหลังเบอร์8นะสามารถทําได้นุ่มกว่านี้อีกโอเอนเดอร์เขาไม่ธรรมาดาจริงนะครับรถกระบะรถใหญ่เขาก็ทําออกมาได้ได้ดี ในตลาดเมืองไทยพอม,มาในรถเล็กเอาตรงๆนะส่วนตัวผมคิดว่าไม่เท่าไหร่เอาจริงๆนะตอนก่อนก่อนใส่เลยก่อนใส่เลยนะครับเพราะว่าร้านผมแบรนด์รถเล็กเราก็จะมีหลากหลายแบรนด์อยู่แล้วแต่ผมมาขับเนี่ยในความเร็วต่ำนั่งทําได้ดีโฟร์เฟนเดอร์ทำได้ดีมากบอกอย่างนี้เลยทําได้ดีมากแล้วเ,เรื่องความคงทนและการรับประกันหนึ่งปีความแล้วหลังจากรับประกันหนึ่งปีโฟเฟนเดอร์มีอะไรพร้อมนะครับมีอะไรพร้อม พร้อมเปลี่ยนนะครับผลิตในประเทศนี่แหละมันคือข้อดีนะครับแต่ชื่อชั้นในรถรถเก่งรถรถรถซิ่งสําหรับรถเก่งคอนเฟอร์อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยคุ้นหูสําหรับวัยรุ่นเท่าไหร่แต่ถ้ารถกระบะรถ f อ r เ u n ร์รถพีพีวีอย่างนี้คนเข้าใจกันอยู่แล้วเดีย๋ยวเราจะเข้าสู่บททดสอบใช้ความเร็วนะครับแต่ต้องเอาตามกฎหมายกาหนดนะครับ นนี้เสียงกล้องอยู่หลังคารถนะครับมันต้านลมอยู่นะฮะไม่ใช่เสียงยางเห็งลูกปืนรถปกนะนะฮะพอเราจะมีกล้องอยู่บนหลังคารถอีกหนึ่งตัวเฮ้ยความเร็วสูงทำได้ดีทำได้ดีเลยโคนะครับเราใสเข้าไปใสเข้าไปใสเข้าไปไปใสเข้าไปบาลายนอกไป ใส่เข้าไปะสู่ทางตรงไปโคดิ้แม่เจ้าเอาอยู่เฮ้ตื่นเต้นโคเบนเดอร์ทำออกมาได้กับรถเก่งได้ยอดเยี่ยมมาได้ฮนะโค้งเคอรเมื่อกี้กอดลายคมทำได้ดีทำได้ดีทำได้ด,ด,ดีอีกสักครั้งตอกย้ำความมั่นใจนะครับความเร็วต่ำผ่านผมให้ผ่านควา,วความเร็วต่ำความเร็วกางผ่านนะครับผ่านเลย ผ่านเลยคือนุ่มนวลขับสบายนะครับเป็นโชคโมโนโทูบที่ขับเหมือนโชคทวินทูบแต่มีความเกาะถนนเหมือนโชคโมโนโทูบอ,อันนี้คือตื่นเต้นนะแบบงงไงคืองงไงส่วนตัวแบบเฮ้ยได้ด้วยเดีวะได้ขนาดนี้เลยเหรอสําหรับ ender, โรเฟนเดอร์มโนโทูบสตาร์ทแบบเกียร์ในรถอีโคคาร์รถซิตี้คาร์ในรถเก่งคือด้วยความที่ออกแบบมาโชคนุ่มสปริงยาวสปริงเป็นขนโองรถเก็บร้อยต่อได้ดี นะครับส่วนในใน,ในความเร็วเนี่ยความเร็วสูงเนี่ยผมมองว่ามันยังสู้เจ้าตลาดไม่ได้ในความเร็วสูงนะความนิ่งในความเร็วสูงยังส,สู้เจ้าตลาดไม่ได้ที่เป็นระบบโมโนโทูบเช่นเดียวกันเจ้าตลาดเขาจะค่อนข้างจะนิ่งกว่าอเดสมสาดไลน์นอกเปไปแสงไลน์นอกเลย,ย,เลยทีเนี้ย นะครับนะครับในทางโค้งนะครับในการยามคับขันนะครับตอบโจทย์ครับโปรเฟนเดอร์ฮะตอบโจทย์นะครับโค้งเอาอยู่ครับรถมีการกอดลายนะครับเข้าลายได้อย่างดีรถไม่มีการบานโค้งออกนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้โกงใช้ยางพวกเซมิซอฟเลยด้วยซ้ำเป็นเป็นยางบิดตัวนาฬิอ์สที่ผมขายทั่วๆ่วไปนะครับรถเข้าโค้งโดยไม่ลั่นไม่โอ๊กไม่เอียดเลยนะครับกอดเข้าไปในลายอย่างอย่างอย่างสวยงาม นะครับเรามั่นใจด้วยเติมคันเร่เลงได้ด้วยนะครับส่วนในย่านความเร็วความเร็วสูงเนี่ยอย่างที่บอกครับข้อโชว์เขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ในช่วงความเร็วต่ําความเร็วกลางความเร็วสูงถ้าคุณไม่ขับเกิน200ไม่ขับเกิน200โปรเฟนเดอร์ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ครับขับนิ่งสบายๆนะครับตอบโจทย์ครับในเลงในการปรับ16ระดับตอบโจทย์ครับสาหรับความเร็วประมาณนี้นะครับแต่ถ้าความเร็วเกินกว่า200ขึ้นไปนะครับ ผมให้ว่าเจ้าตลาดเขายัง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 ได้นิ่งกว่าก็ไม่ไม่แปลกเพราะเขาปรับเบอร์ได้เยอะกว่านะครับในการปรับเบอร์เขาปรับได้ได้เยอะกว่านะฮะผมว่าเป็นอะไรที่หึ่งว้าวแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในสิ่งที่โปรเฟนเดอร์ให้มาความเร็วต่ำนุ่มนวลความเร็วกลางนุ่มนวลมั่นใจในการเข้าโค้งนะครับเป็นระบบที่เป็นระบบอัลโลทูกที่เก็บรอยต่อได้โคตรดีอในช็อคอย่างเงี้ยสะพานครับผมให้ถ้าให้ สิบคะแนนเต็มผมให้เก้าเต็มสิบนี่พูดอย่างนี้เลยเก้าเต็มสิบนะฮะไม่ไม่ยอดเยี่ยมตอนนี้ฝนก็เริ่มตกโปรยๆนะครับเราก็หยุดการทดสอบลองขับแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูทรงนะครับว่าสิ่งที่โปรเฟนเดอร์ทำนะครับในสตาร์สามารถโหลดได้แค่ไหนนะครับไปใเรกลับร้านกัน เดี๋ยวเรามาดูทรงครับว่าโชคสัตว์โปรเฟนเดอร์ในรถซิตี้แฮชแบ็กเตี้ยได้แค่ไหนนี่แหละครับทรงรถผมครับโอ้เตี้ยสวยงามครับนะฮะกับล้อขอบ16นะฮะยาง195 50 16 โอ้โหมันยังเตี้ยได้อีกนะต้องบอกก่อนมันสามารถเอาลงได้เตี้ยมากกว่านี้ได้อีกเพราะว่าในตัวถ้วยสตัดมันยังเหลืออยู่นะครับมันยังตอนแรกแล้วผมไม่ทําเสร็จรอบแรกกับเตี้ยกว่านี้อีกนะฮะก็เพื่อจะลองเทสให้เพื่อนๆดูว่ามันสามารถเตี้ยได้แค่ไหนนะครับตอนนี้ยังไม่เตี้ยสุดนะฮะมันเตี้ยได้มากกว่านี้นะครับใครที่กลัวว่ามันจะไม่เตี้ยลืมไปได้เลยเตี้ยแน่นอนในล้อขอบสิบห้าก็เตี้ยได้เลยนะฮะกับโช๊คตัวนี้นะฮะโอ้โหทรงดูดีครับ นะฮะทรงสวยงามนะครับที่สําคัญครับเจ้าตัวโชคตัวนี้นะฮะเจ้าตัวโช๊คตัวนี้อย่างที่เราไปลองขับกันเมื่อตะกี้นะครับขับขี่ยอดเยี่ยมครับนุ่มนวลครับใครที่อยากได้โชคสตาร์ทที่เน้นความนุ่มนวลครับมาเจ้าตัวนี้ได้เลยครับโปรเฟนเดอร์ครับตอบโจทย์แน่นอนครับและคอยหลักๆอีกอันนึงนะครับใครที่ไม่อยากโหลด เจ้าชกโปรเฟนเดอร์ตัวนี้ก็สามารถทําให้รถเป็นส่วนสูงมาตรฐานแต่มีประสิทธิภาพการขบขี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้อีกด้วยครับผมราคาตัวนี้นะครับเพื่อนๆคงอยากจะทราบดีแล้วนะว่าเจ้าชคสตาร์ทแบบนี้นะฮะปรับได้ขนาดนี้เป็นระบบโมโนทูบปรับ16ระดับนะครับราคานะครับอยู่ที่27,500บาทเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดครับ27,500บาทครับรับประกัน1ปีจากทางโปรเฟนเดอร์ครับผมก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะฮะ อยากจะมาเปลี่ยนสตัดตัวนี้นะครับ JS มีจัด e จำหน่ายนะครับเบอร์โทรครับ0851752806ครับคลิปนี้ยังไงลาไปก่อนนะครับยังไงใส่แมสล้างมือดูแลสุขภาพกันช่วงโควิดด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ